Rose cactus แคคตัสโบราณมีใบและดอกสีสดสะดุดตา กินได้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ หากเราได้มีโอกาสพบเจอกุหลาบสวยๆ ถูกใจสุดๆ แบบนี้สักครั้งในชีวิต แล้วจะทำอย่างไรล่ะ เพื่อที่จะเก็บต้นพันธุ์ไว้ให้ได้มากกว่านี้ วิธีที่ง่ายและเร็วสุดได้พันธุ์เดิมก็คือ การปักชำ เพราะว่าการปักชำเป็นวิธีที่ง่ายๆในการเพิ่มจำนวนกุหลาบ ใครเคยลองปักชำแล้วไม่ได้ผล ต้องลองดูค่ะ แล้วต่อไปจะปลูกต้นอะไรก็จะง่ายนิดเดียว ก็แค่นำกิ่งหรือท่อนพันธุ์ของกุหลาบมาปักชำ ก็จะได้ต้นใหม่จำนวนมากในคราวเดียวกันแล้วค่ะ วิธีการเลือกกิ่งปักชำ ควรเลือกกิ่งกึ่งแก่กึ่งอ่อน ลักษณะของกิ่งชนิดนี้จะสังเกตว่ามีเปลือกสีน้ำตาลปนเขียว กิ่งอ่อนเกินไปมักจะทำให้เน่า ส่วนกิ่งแก่เกินไปก็จะออกรากยาก โดยทำแบบนี้ค่ะ หนึ่ง ตัดกิ่งให้มีความยาวประมาณ สามถึงหก นิ้ว โดยตัดใต้ข้อ เพราะบริเวณนั้นจะมีอาหารสะสม และมีฮอร์โมนที่ช่วยกระตุ้นให้แตกตาใหม่ ตัดเฉียงประมาณ สี่สิบห้า องศา เพื่อเพิ่มพื้นที่การแตกรากให้ได้มากขึ้น สอง ควรตัดให้มีใบติดอยู่ ปกติการปักชำเขานิยมริดใบ แต่สำหรับกุหลาบพุกามไม่เหมือนกุหลาบพันธุ์อื่น เพราะเขาเป็นแคคตัสสมัยโบราณ จึงไม่มีความจำเป็นต้องเด็ดใบออกค่ะ ข้อที่สาม ไม่ควรตัดแล้วนำมาปักชำทันที เพราะมีโอกาสเน่าง่าย หลังจากตัดกิ่งแล้ว ควรวางผึ่งลมในที่ร่ม ให้ยางแห้ง และแผลปิดก่อน จึงจะนำไปปักชำค่ะ ข้อที่สี่ ปักชำกิ่งลงในวัสดุปลูกลึกประมาณ สองถึงสาม ข้อของกิ่ง ส่วนวัสดุปักชำที่นิยมใช้ได้แก่ ขี้เถ้าแกลบ ควรแช่น้ำก่อนประมาณ สาม วัน เพื่อลดความเป็นด่าง ยกเว้นขี้เถ้าแกลบที่เก่าแล้ว ข้อดีคือมีความร่วนซุยสูง กิ่งกุหลาบจึงแตกรากได้ดี ทั้งยังไม่เกาะตัวกับรากต้นไม้ จึงทำให้ย้ายปลูกง่าย โดยที่รากไม่ขาด หากไม่มีอาจใช้ดินร่วนทั่วไปผสมกับขุยมะพร้าว และทรายหยาบ อัตราหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่ง หลังปักชำเสร็จแล้ว ควรรดน้ำตามทันที ซึ่งอาจใช้สารป้องกันเชื้อรา ราดรดในขั้นตอนนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ ข้อที่ห้า กรณีที่ปักชำปริมาณมากๆ ควรคลุมกระบะเพาะชำด้วยพลาสติกใส เพื่อเก็บรักษาความชื้น ขณะเดียวกันยังให้แสงส่องผ่านลงไปได้ แต่กรณีที่มีจำนวนไม่มากนัก หากปักชำใส่กระบะหรือกระถางที่เคลื่อนย้ายง่ายๆ ควรนำไปวางในบริเวณที่มีแสงส่องถึง เพื่อกระตุ้นการเจริญเติบโต โดยที่สภาพอากาศบริเวณนั้น ควรได้รับความชื้นและอุณหภูมิที่เหมาะสม วิธีวัดก็คือ ให้ลองนั่งดูค่ะ ถ้ารู้สึกว่าเย็นสบาย ตรงนั้นคือที่ที่เหมาะสมสำหรับการวางต้นกุหลาบพุกามที่ปักชำ หรือวางบนพื้นอิฐมอญเย็นๆชื้นๆก็ได้ค่ะ
When there's no more hope is left in me.
ข้อดีของการปักชำก็คือ เราจะได้ต้นกุหลาบใหม่ที่ตรงตามสายพันธุ์เดิม ไม่ค่อยมีการกลายพันธุ์ค่ะ ซึ่งการปักชำกุหลาบก็คือการนำส่วนของกิ่งหรือลำต้นของกุหลาบ พันธุ์ใดก็ได้ค่ะตามที่เราต้องการ เช่นในคลิปนี้ก็คือกิ่งกุหลาบพุกาม ซึ่งเป็นดอกกุหลาบพันธุ์หายาก และยังเป็นดอกไม้ที่นำไปสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยการนำเขามาปลูกในสภาพที่เหมาะสม เพื่อให้ชิ้นส่วนนั้นเกิดรากและแตกต้นใหม่ขึ้นมาค่ะ กุหลาบพุกาม หรือว่าแคคตัสโบราณ แคคตัสโบราณ ใช้เรียกชื่อกุหลาบพุกาม ที่นักธรรมชาติวิทยาจัดให้เป็นพรรณไม้ที่แสดงให้เห็นถึงวิวัฒนาการของแคคตัส หรือตะบองเพชร จากเป็นต้นไม้ธรรมดาธรรมดา เป็นต้นไม้ที่ลดรูป ใบ เป็นกลุ่มหนาม กุหลาบพุกามเป็นพืชวงเดียวกับแคคตัสค่ะ แต่เป็นแคคตัสที่มีใบและก็มีดอกสีสะดุดตา จึงถูกเรียกว่า Rose cactus ด้วยลักษณะที่กล่าวมา และทรงต้นที่แตกต่างจากแคคตัสชนิดอื่นเนี่ย โดยเป็นไม้พุ่มสูงประมาณ สามถึงห้า เมตร มีกลุ่มหนามแหลมออกตามลำต้น และเป็นกระจุกบริเวณซอกใบ มีดอกสีส้มแดง และผลสุกเป็นสีเหลืองรูปกรวยแหลม ด้านบนแบน ทำให้ดูแปลกตามากค่ะ เป็นที่นิยมปลูกประดับมานานแล้ว โดยดั้งเดิมนั้น กุหลาบพุกามมีถิ่นกำเนิดในโคลัมเบีย พบในธรรมชาติโดยทั่วไปทางตอนใต้ของเม็กซิโก จนถึงทะเลแคริบเบียนค่ะ แต่สามารถปลูกได้ทั่วไปในเขตร้อน จากนั้นได้ถูกนำมาขยายพันธุ์ในเอเชีย โดยสันนิษฐานว่าพันธุ์พืชชนิดนี้ถูกพบครั้งแรกที่เมืองพุกามของประเทศเมียนมา จึงถูกเรียกกันว่ากุหลาบพุกาม โดยปกติแล้วเราสามารถชมกุหลาบพุกามและเพื่อนๆกลุ่มแคคตัสที่หลากหลาย รวมถึงพืชทะเลทรายชนิดอื่นๆนะคะ ได้ที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่นู่นนะคะ แต่สำหรับวันนี้ sarathai ปลูกและขยายพันธุ์ได้เองค่ะ แล้วก็นำมาฝากเพื่อนๆให้ได้รับชม ความสวยงามสุดๆไปเลยค่ะ ทราบไหมคะว่าเราสามารถนำต้นกุหลาบพุกามเนี่ยค่ะ ไปปลูกเป็นแนวกั้นรั้ว แนวกั้นรั้วบ้าน อาคาร หรือสวนได้นะคะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าต้นเขามีหนามที่แหลมคมเจ็บมากนะคะ ถ้าโดนตำ เพราะฉะนั้นมันจะกันขโมยแล้วก็สัตว์ร้ายได้ค่ะ สุดยอดค่ะ วิธีนี้ กุหลาบพุกาม หรืออีกชื่อหนึ่งคือ Wax rose เป็นไม้พุ่มกิ่งก้านอวบน้ำ มีหนามยาวเป็นกระจุก ใบรีดอกสีส้ม กลีบดอกหนา มีประมาณ สิบถึงสิบห้า กลีบ ผลมีลักษณะเป็นกรวยหน้าตัด เมื่อสุกจะเป็นสีเหลือง ภายในมีเมล็ดจำนวนมาก เป็นพวกกระบองเพชร ที่มีทั้งลำต้นและก็ใบ มีผลกินได้นะคะ จะมีรสเปรี้ยวๆค่ะ ปัจจุบันนิยมนำมาปลูกเป็นไม้ประดับ เนื่องจากมีดอกใหญ่คล้ายกับดอกกุหลาบค่ะ นักค้าต้นไม้จึงเรียกว่ากุหลาบพุกาม เพื่อให้สอดคล้องกับอีกชนิดหนึ่งที่มีดอกสีชมพู ที่เขาเรียกกันว่ากุหลาบเมาะลำเลิง ซึ่งมีดอกสีชมพูนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชม และอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย